อันนี้มาบวชเป็นพวกวัน
พ่อค้ายอมบวชไหมล่ะ
ลูกค้าปวดแล้วในโถ ถ้าพ่อค้าไม่ปวดแล้วปวดไปแล้ววันนี้
ไม่มีเบคอนเหรอ
มี แต่จริงๆรอสักครึ่งชั่วโมง
พ่อค้าหล่อมากวันนี้
หล่อเปล่า หล่อปะเนี่ย เฮ้ยหล่อไม่หล่อเนี่ยพ่อค้าเนี่ยอย่าคิดนานดิ ไม่หล่อหรอทำจริง
หล่อไหม
หล่อปะเนี่ย
นี่ยักษ์อะไรกัน
แต่แต่เราจริงๆแสดงว่าหล่อรู้ใช่ไหมแหมพวกมาตรงๆลุงไม่ว่าหรอกลูก
การชมมาเลย
เออโธ่ ต้องเกิดหรอกลุงรู้ว่าลุงหล่อ
ทำไมเชื่อมั่นในตัวเองเกิน
อ่ะที่บ้านลุงมีกระจกไง
เออ
เออลุงก่อนมาขายลุงก็ส่องกระจกก่อนออกมาขายลุงรู้ว่าลุงหล่อไง เออหล่อปะล่ะพูดมาเนี่ย หล่อไหม
อืม
ไม่หล่อจบ
กลัวได้ลำโพงนี่ไงค่ะ
<laughs> เอาอะไร
ส่งให้พ่อค้าสุดหล่อ
เออ
พ่อค้าอร่อยหรือเปล่า
อะไรนะ
พ่อค้าอร่อยหรือเปล่า
พ่อค้าอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวพ่อค้าอร่อยอยู่ทุกวัน
แหวะยังอ้วกแหวะยังอ้วก แหวะยังอ้วก
เลย